สวัสดีครับ วันนี้ก็เรียนไวยากรณ์ N3 นะครับ ที่ผ่านมาเราก็เรียนไวยากรณ์ N3 30 เรื่องใช่ไหมครับ 30 เรื่องนี้นะครับเป็นไวยากรณ์ที่ออกข้อสอบบ่อยมากนะครับต้นจำให้ได้ แต่หลังจากนี้นะครับตั้งแต่คลิป EP 31 นี้นะครับ ก็จำไว้ก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่มีเวลานะครับไม่ต้องการครับแต่ก็ออกนะครับถ้าตัวตังก็ออกอยู่ แต่ว่ามันบ่อยมากไหมก็ไม่บ่อยเท่า 30 อันแรกนะครับ ก็จำ30 อันแรกให้ได้ก่อนครับ และหลังจากนี้ก็เพื่อที่จะได้คะแนนเยอะๆเท่าที่ทำได้นะครับ ก็เรียนไปเรื่อยๆนะครับเอาไวยากรณ์ N3 ที่ 31 คือทะโตตังนะครับ บางครั้งอาจจะตรงนี้นะมีนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่มีก็ได้กับโตตังกับโตตันนี้นะครับ คือไวยากรณ์นี้นะนักเรียนมักจะพูดว่าทะโตตันทะโตตังก็พอดีมีนักเรียนที่มาถามส่งข้อความมาว่าเซนเซอธิบายทะโตตันให้หน่อยนี่นะก็เราก็จะไม่ว่าทะโตตันแต่ว่าจริงๆอันนี้คือโทตันเนาะก็ใช้กับคำกริยารูปตาหน้าโตตันนะคะต้องเป็นทะอยู่แล้วก็เลยเรียกว่าทะโตตันทะโตตันแต่ว่าจริงๆอันนี้นะคะโตตังไวยากรณ์โตตันนะคะซึ่งใช้กับรูปตาก็เลยทะโตตันเฉยๆครับคำแปลอาจจะเป็นทันทีที่นะคะดูใช้วานหลังคำกริยารูปตาอย่างที่บอกนะครับบอกว่าหมายว่าพอการกระทำหรือการเปลี่ยนแปลงข้างหน้าเกิดขึ้นนะคะอันนี้เกิดขึ้นการกระทำอีกอย่างหนึ่งหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เกิดขึ้นตามทันทีนะครับอันนี้เกิดขึ้นแล้วแล้วก็อันนี้นะเสร็จสิ้นจบลงแล้วปุ๊บอันนี้ก็เกิดขึ้นตามครับแสดงว่า皆さんจำได้ไหมครับすぐにนี้นะすぐに皆さんจำได้ไหมก็แปลว่าทันทีที่ใช่ไหมที่เรียนตอน N5 นะครับมักจะใช้กับรูปเตะลำดับเนตรง N5 ทำการกระทำ A เสร็จแล้วปุ๊บก็ทำ B เลยนะคะ A เสร็จแล้วปุ๊บก็ทำ B ใช่ไหมครับแสดงว่าโทตังกับすぐにนะครับก็ทันทีที่เหมือนกันแล้วต่างกันยังไงอันนี้คือสิ่งที่นักเรียนนะครับต้องรู้ครับตรงนี้ですねเนื่องจากเหตุการณ์หลังคือตรงนี้เนาะคือการกระทำหรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่ผู้พูดเพิ่งจะพบเห็นในตอนนั้นจึงมักเป็นในของความไม่คาดคิดผู้พูดนะคะไม่คาดคิดว่าเป็นอย่างนั้นดังนั้นมักจะเป็นเรื่องลบไม่ต้องเป็นเรื่องลบก็ได้แต่ว่ามันมีความรู้สึกประหลาดใจแปลกใจของผู้พูดด้วยพออันนี้เสร็จแล้วปุ๊บอันนี้เกิดขึ้นตามอะไรนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ผู้พูดรู้สึกประหลาดใจก็จะใช้ตัวตันนะครับที่ไม่ใช่すぐにครับอันนี้นะครับเป็นคำอธิบายของหนังสือพจนานุกรมเล่มนี้นะครับแต่มีอีกหนึ่งเล่มที่คำอธิบายนะครับเข้าใจง่ายคือこれ Go JLPT N3 นี้นะครับถ้าตัวตั้งที่อยู่ใน Go JLPT N3 เขียนว่าใช้เมื่อต้องการจะกล่าวว่าこれ見てくださいねในเวลาเกือบจะพร้อมกับที่จุดๆจบลงก็เกิดจุดๆซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดก็พูดเหมือนกันนะครับพูดเหมือนกันแต่ว่าเป็นอย่างนี้ก็ในเวลาเกือบจะพร้อมกับที่อันนี้จบลงแสดงว่าการกระทำ A หรือว่าเหตุการณ์ A นะคะเสร็จแล้วปุ๊บก็ในเวลาเกือบจะพร้อมกับ A นะคะจบลงก็เกิด B ซึ่ง B นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดเนาะพูดไม่ได้คาดคิดอย่างที่อธิบายเมื่อกี้นะครับดูประโยคตัวอย่างดีกว่าครับ家を出た途端雨が降ってきたก็คำแปลた途端นี้นะครับในหนังสือเขียนว่าทันทีที่ถ้าแปลตรงๆก็ทันทีที่ออกจากบ้าน雨が降ってきましたคือฝนเริ่มตกใช่ไหมคะนี่ N4 เนาะไม่อธิบายแล้วนะแต่ตั้งแต่ผมมาเมืองไทยนะครับไม่เคยได้ยินมีคนที่ใช้คำว่าทันทีที่ทันทีที่ออกจากบ้านนะครับฝนก็เริ่มตกเลยก็เข้าใจแต่คนไทยมักจะใช้คำว่าพอออกจากบ้านปุ๊บฝนก็เริ่มตกเลยนี่หรือเปล่าครับผมรู้สึกว่านะมาทันทีที่ก็ทันทีที่ก็ได้มันแล้วแต่皆さんครับว่าอันไหนเข้าใจง่ายกว่าเช่นドアを開けた途端に犬が入ってきたก็ทันทีที่เปิดหน้าต่างนะครับหมาก็เข้ามาห้องใช่ไหมครับพอเปิดประตูปุ๊บก็หมาก็เข้ามาเลยอย่างนี้พอการกระทำเปิดประตูนะครับจบลงปุ๊บก็หมาก็เข้ามาเลยอย่างนี้ก็ทันทีที่ก็ได้มันแล้วแต่ครับはい赤ちゃんเด็กทารกนะครับ私の顔を見た途端นะคะ泣き出してしまいましたเด็กทารกนะครับทันทีที่เห็นหน้าของฉันเริ่มร้องไห้เลยฉันรู้สึกเสียใจเนี่ยเด็กทารกนะครับพอเห็นหน้าของฉันปุ๊บก็ร้องไห้เลยอ่ะเนี่ยก็ประมาณนั้นนะครับก็ที่ฝนตกแบบนี้หรือว่ามาเข้ามาหรือว่าเริ่มร้องไห้อะไรนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผู้พูดนะครับไม่ได้คาดคิดนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องลบอันนี้ก็เรื่องลบเนาะอันนี้คือเรื่องลบแต่อันนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์มาเข้ามานี้นะครับอาจจะเรื่องที่ดีใจก็ได้แต่ส่วนมากผู้พูดนะครับมีความรู้สึกประหลาดใจแสดงว่าเป็นเรื่องลบเป็นส่วนมากแต่ว่าไม่ต้องเป็นเรื่องลบก็ได้ให้เมลを開いた途端นะครับทันทีที่เปิดอีเมลนะครับก็パソコンが動かなくなった動きますคือขยับเคลื่อนที่แต่ตัวนี้ใช้กับคอมก็เหมือนว่าคอมนะคะมีการเปลี่ยนแปลงว่าไม่ขยับไม่เคลื่อนที่คือค้างเนาะไม่ตอบสนองเนี่ยก็ค้างเลยก็พอเปิดอีเมลปุ๊บนะครับคอมก็ค้างเลยปั๊บเนี่ยแสดงว่าเป็นไวรัสเนี่ยเข้าใจไหมครับ途端นี้นะครับมีความหมายแบบนี้อันนี้คือประโยคตัวอย่างก่อนทะ途端นี้นะครับแต่皆さんก็ต้องระวังทะ途端มีข้อจำกัดด้วยคืออันนี้ให้ในหนังสือ try นะครับเขียนรูปตะบวก途端นี้นะครับทันทีที่เหลือพอจุดๆทันทีปุ๊บปั๊บก็ได้ข้อควรระวังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับคือไม่ใช้ในกรณีที่ส่วน B นะครับเป็นสิ่งที่ผู้พูดกระทำโดยเจตนาการกระทำที่ผู้พูดนะครับตั้งใจทำได้หรือว่าการกระทำที่มีเจตนาของผู้พูดนะครับใส่ตรงนี้ไม่ได้ครับอันนี้คือข้อควรระวังและในหนังสือไม่ได้เขียนแต่สิ่งที่ควรจะจำอีกอันหนึ่งนะครับคือคำสั่งครับถ้าตรงนี้นะครับมีคำสั่งก็แสดงว่าถ้า途端นะครับใช้ไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับคำสั่งใช้ไม่ได้ちょっとดูประโยคตัวอย่างดีกว่า私は毎日起きた途端シャワーを浴びますทุกวันนะครับฉันน่ะพอตื่นแล้วปุ๊บก็อาบน้ำเลยครับอย่างนี้ก็ภาษาไทยนะครับดูเหมือนว่าได้ฉันนะครับตื่นเร็วปุ๊บก็ไปอาบน้ำเลยอย่างเนี้ยได้ไหมก็ดูเหมือนได้นะภาษาไทยแต่ภาษาญี่ปุ่นนะครับตรงนี้เป็นการกระทำที่มีเจตนาของผู้พูดเนาะอาบน้ำนี้นะครับฉันตั้งใจทำได้ใช่ไหมหรือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ตัวเองนะอาบน้ำเลยอย่างนี้ก็ไม่มีทางหรอก ดังนั้นกรณีนี้นะครับใช้แบบนี้ไม่ได้ใช้ทะโตตันไม่ได้แล้วใช้ยังไงดีก็ใช้すぐにแทนすぐにแทนแต่すぐにน่าจะたらすぐにとかとすぐにとかかなก็たらคือเมื่อใช่ไหมครับก็เมื่อตื่นแล้วปุ๊บหรือว่าพอตื่นแล้วปุ๊บก็อาบน้ำเลยอะไรเงี้ยทันทีเนี่ยเข้าใจไหมกรณีตรงนี้เป็นคำกริยาที่มีเจตนาของผู้พูดนะครับก็ใช้すぐにแทน途端เพราะ途端ใช้ไม่ได้และอันที่สอง家に帰った途端พอกลับบ้านถึงบ้านแล้วปุ๊บอาบน้ำเลยนะอันนี้คือคำสั่งรูปนาไซคือรูปคำสั่งใช่ไหมครับกลับบ้านแล้วปุ๊บไปอาบน้ำเลยเนี่ยให้กรณีแบบนี้ก็ใช้途端ไม่ได้อย่างที่เขียนตรงนี้นะครับถ้าจะใช้途端นะตรงนี้ใส่รูปคำสั่งนะครับไม่ได้นะครับอันนี้ก็เลยใช้ไม่ได้แล้วใช้ยังไงดีก็ใช้อันนี้นะครับ家に帰ったらすぐにシャワーを浴びなさいพูดแบบนี้ครับเมื่อถึงกลับบ้านแล้วก็จะอาบน้ำสินะทันทีเลยนะอะไรประมาณนี้はいต่อไป私は家に帰った途端また出かけましたฉันนะครับพอถึงกลับบ้านแล้วปุ๊บก็มาตา出かけましたออกไปข้างนอกอีกเลยอย่างนี้ก็เหมือนอันนี้เนาะ ที่ออกไปข้างนอกนี้นะคะฉันน่ะตั้งใจทำได้เป็นการกระทำที่มีเจตนาของผู้พูดใช่ไหมครับดังนั้นอันนี้ก็ใช้途端ไม่ได้แต่ว่าข้างล่างนะครับน้องสาว家に帰った途端พอถึงบ้านแล้วปุ๊บก็ออกไปข้างนอกอีกเลยกรณีนี้นะครับใช้ได้ เอ๊ะตรงนี้นะครับออกไปข้างนอกคือนี้คือคำกริยาที่มีเจตนาตั้งใจทำได้ใช่ไหมแล้วทำไมใช้た途端ได้ เมื่อกี้ผมพูดว่าคำกริยาที่มีเจตนาของผู้พูดใช่ไหมแต่ตรงนี้หัวเรื่อง topic คือน้องสาวคนที่ออกไปข้างนอกคือน้องสาวนะครับผมตั้งใจทำให้น้องสาวนะครับออกไปข้างนอกได้ไหมอันนี้คือการกระทำที่มีเจตนาของน้องสาวใช่ไหมไม่ใช่ของฉันนะครับกรณีแบบนี้นะใช้た途端ได้อันนี้คือข้อควรระวังครับ งงไหมงงไหมครับงงไหมครับอันนี้คือคนที่ออกไปข้างนอกคือฉันเนาะเป็นการกระทำที่มีเจตนาของผู้พูดแต่ว่าข้างล่างคือออกไปข้างนอกคือน้องสาวนะครับมันไม่ใช่การกระทำโดยเจตนาของผู้พูดการกระทำโดยเจตนาของน้องสาวนะครับก็เลยใช้た途端ได้ครับแต่3อันนี้นะครับต้องใช้たらすぐにหรือว่าとすぐにแทนนะครับถ้าขึ้นไป N2 ก็ยังมีสำนวนอื่นๆที่มีความหมายว่าทันทีするやいなやとかかなอันนี้จะเรียนตรง N2 อีกนะครับวันนี้นะครับก็ได้อธิบายตะโทตันนะครับแปลว่าทันทีที่หรือว่าพอจุดๆปุ๊บก็อันนี้ปั๊บเนี่ยปุ๊บปั๊บครับก็เหมือนกับすぐに N5 แต่ว่ามีข้อแตกต่างชัดเจนเนาะすぐにกับตะโตตันนี้นะครับเราก็ต้องสรุปไว้ดีๆต้องเข้าใจดีๆครับはいじゃあ終わります。สวัสดีครับさようなら。